ผมชื่อ คุณสมชาย ปีนี้อายุ 68 ปีใช้ชีวิตทั้งชีวิตกับการทำงานในโรงงานเครื่องจักรเป็นเพื่อนคู่ใจมาตลอดชีวิตในวัยหนุ่มผมทำงานวันละ 12 ชั่วโมงเงินเดือนไม่มากนัก แต่ผมก็ค่อยๆเก็บหอมรอมริบจนซื้อบ้านได้และส่งลูกชายเรียนมหาวิทยาลัย ที่รักพักผ่อนบ้างเถอะนะคุณลำบากมาตลอดชีวิตแล้ว เป็นคำพูดที่คุณสมหญิงภรรยาของผมมักจะพูดเสมอผมจึงลาออกจากโรงงานเมื่อ3 ปีก่อนเงินบำนาญและเงินเก็บรวมกันก็เพียงพอสำหรับวัยเกษียณคุณสมหญิงก็คิดอย่างนั้นลูกชายชัยวัฒน์ทำงานในเมืองส่วนลูกสะใภ้จิราพรก็ทำงานอย่างขยันขันแข็ง จริงๆแล้วจิราพรเป็นลูกสะใภ้ที่สุภาพเรียบร้อยสำหรับผมตั้งแต่แต่งงานใหม่ๆคุณพ่อไม่สบายตรงไหนหรือเปล่าคะเธอจะถามไถ่สารทุกข์สุขดิบแบบนี้ทุกครั้งที่มาบ้านคุณสมหญิงรักจิราพรมากลูกสะใภ้เรานี่จิตใจดีจริงๆนะคะเดี๋ยวนี้คนหนุ่มสาวที่ดูแลพ่อแม่สามีดีแบบนี้น้อยมากเลย ในตอนแรกผมก็คิดอย่างนั้นจิราพรเป็นคนเข้าวัดเข้าวาอย่างสม่ำเสมอและยังสนใจเรื่องสุขภาพด้วยผมจึงคิดว่าเธอเป็นลูกสะใภ้ที่ดีคุณแม่คะช่วงนี้การดูแลสุขภาพสำคัญมากนะคะโดยเฉพาะวัยของคุณแม่ควรจะดูแลตัวเองล่วงหน้าไว้จะดีที่สุดค่ะจิราพรจะแนะนำอาหารเสริมและวิธีออกกำลังกายที่ดีให้กับคุณสมหญิงอยู่เสมอคุณสมหญิงภูมิใจในลูกสะใภ้คนนี้มากและมักจะอวดอยู่เสมอที่รักคุณไม่รู้หรอกว่าลูกสะใภ้เราดีขนาดไหนค่ะเดี๋ยวนี้คนหนุ่มสาวไม่ค่อยสนใจพ่อแม่สามีหรอกค่ะแต่จิราพรดูแลสุขภาพของเราด้วยน่าขอบคุณแค่ไหนในตอนนั้น ผมก็รู้สึกดีใจคิดว่าลูกชายได้แต่งงานกับคนดีๆแต่ตอนนี้เมื่อนึกย้อนกลับไปผมเพิ่งจะรู้ว่านั่นคือจุดเริ่มต้นของแผนการของคุณจิราพรวันหนึ่งจิราพรก็พูดกับคุณสมหญิงว่าคุณแม่คะมีธุรกิจอาหารเสริมที่พี่สาวในวัดทำอยู่ค่ะเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยนะคะได้ทั้งลงทุนและดูแลสุขภาพไปในตัวคุ้มสองต่อเลยค่ะคุณสมหญิงก็สนใจคำพูดนั้นอะไรเหรอ คุณแม่คะแบบนี้คนมีอายุจะทำได้ดีกว่านะคะมีประสบการณ์และน่าเชื่อถือด้วยค่ะ เริ่มได้เงินน้อยๆก็ได้ค่ะแล้วอนาคตก็จะสร้างผลตอบแทนที่สูงเลยค่ะจิราพรใช้คำพูดหวานหูเพื่อหว่านล้อมคุณสมหญิงในตอนนั้นผมกำลังทำสวนอยู่ในสนามเลยไม่ได้ยินบทสนทนานั้นอย่างชัดเจน ที่รักจิราพรแนะนำธุรกิจดีๆให้เราด้วยค่ะคุณสมหญิงพูดตอนกินข้าวเย็นธุรกิจอะไรจู่ๆเป็นธุรกิจเกี่ยวกับอาหารเสริมค่ะได้ลงทุนและดูแลสุขภาพไปในตัวจิราพรหาข้อมูลมาจากที่วัดค่ะในตอนนั้นผมก็ยังคิดว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรคิดว่าทำเรื่องที่วัดคงไม่เสียหายอะไรอื่นถ้าเป็นเรื่องดีๆก็ลองทำดูสิผมเสียใจมาจนถึงวันนี้ที่พูดออกไปแบบนั้นถ้าตอนนั้นผมสอบถามให้ละเอียดกว่านี้หรือแค่เตือนให้ระวังเรื่องแบบนี้ก็คงไม่เกิดขึ้น หลังจากนั้นจิราพรก็มาบ้านเราบ่อยขึ้นเธอคุยเรื่องอะไรบางอย่างกับคุณสมหญิงอย่างตั้งใจคุณแม่คะลองทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดูสิคะดีมากๆเลยลูกเอ๋ยแต่มันแพงไปไหมคุณแม่คะสุขภาพสำคัญกว่าเงินนะคะแล้วคุณแม่ก็ทำธุรกิจนี้ไปด้วยก็ถือว่าเป็นผลประโยชน์ไม่ใช่เหรอคะ ผมก็คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ผู้หญิงคุยกันเท่านั้นคุณสมหญิงเองก็เริ่มมีอายุและไม่มีอะไรทำพอมีเรื่องให้ทำก็ดูเหมือนจะชอบผมก็เลยไม่ได้ใส่ใจผ่านไปประมาณ1 เดือนคุณสมหญิงก็พูดกับผมว่าที่รักธุรกิจที่จิราพรแนะนำมาดูเหมือนจะเป็นโอกาสที่ดีจริงๆนะคะอะไรที่ว่าดีขนาดนั้น ถ้าลงทุนจะได้ดอกเบี้ยทุกเดือนเลยค่ะแถมยังปลอดภัยกว่าดอกเบี้ยธนาคารเยอะเลยค่ะ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาผมก็เริ่มรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกติจะมีการลงทุนที่ปลอดภัยกว่าดอกเบี้ยธนาคารได้อย่างไร ที่รักเรื่องแบบนั้นต้องระวังนะโลกนี้ไม่มีงานง่ายๆที่จะได้เงินง่ายๆหรอกนะโทษคุณนี่ขี้กังวลเกินไปแล้วจิราพรเขาเช็คมาจากที่วัดแล้วจะเป็นของปลอมได้ยังไงภรรยาของผมไม่ฟังผมเลยเธอเชื่อลูกสะใภ้มากเกินไป หลายวันต่อมาจิราพรก็มาอีกครั้งคราวนี้เธอถือหนังสือเล่มหนามาด้วยคุณแม่คะนี่คือคู่มือแนะนำธุรกิจค่ะลองดูสิคะจิราพรเปิดหนังสือให้คุณสมหญิงดูและอธิบายอย่างตั้งใจบริษัทนี้เป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องอาหารเสริมค่ะมีผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการยอมรับจากอเมริกาด้วยถ้าลงทุนที่นี่จะได้รับผลตอบแทน 10% ทุกเดือนเลยค่ะ 10% ทุกเดือนเนี่ยนะมันเป็นไปได้เหรอ จิราพรมันเป็นไปได้จริงเหรอผมถามจิราพรตอบว่าคุณพ่อคะสมัยนี้เขาก็ลงทุนกันแบบนี้แหละค่าใส่เงินในธนาคารก็ได้ดอกเบี้ยนิดเดียวเองนะคะโอกาสดีๆแบบนี้ต้องรีบคว้าไว้ค่ะแต่มันก็ดูดีเกินไปไม่ใช่เหรอคุณพ่อคะถ้าไม่เชื่อลองเริ่มด้วยเงินน้อยๆดูก่อนก็ได้ค่ะลองใส่ไปแค่10,000 บาทแล้วดูว่าเดือนหน้าจะได้เงินคืน10,000 บาทจริงไหม คำพูดของจิราพรทำให้คุณสมหญิงตะลุกวาวจริงเหรอคะที่รักลอง10,000 เดียวก็ได้ค่ะถ้าได้เงินจริงค่อยเพิ่มลงทุนผมก็ยังสงสัยอยู่แต่คิดว่า10,000 บาทคงไม่ใช่ความเสียหายใหญ่โตอะไรก็ได้ลอง10,000 บาทดูละกันเรื่องก็เริ่มต้นขึ้นแบบนั้นจิราพรรับเงิน10,000 บาทจากเราไปและ1 เดือนต่อมาเธอก็นำเงิน10,000 บาทมาให้เราจริงๆคุณแม่คะดูสิคะได้เงินคืน10,000 บาทตามที่บอกเลยใช่ไหมคะคุณสมหญิงเห็นเงิน10,000 บาทก็เชื่อสนิทใจที่รักมหัศจรรย์จริงๆเลยนะคะได้เงินง่ายๆแบบนี้เลย ตอนนั้นผมก็ตกใจเพราะได้ดอกเบี้ย 10% จริงๆจิราพรทำแบบนี้ได้ยังไงคุณพ่อคะบริษัทนี้เป็นบริษัทที่ใหญ่มากค่ะขายอาหารเสริมดีมากแล้วก็แบ่งผลกำไรให้กับนักลงทุนค่ะเมื่อฟังคำอธิบายของจิราพรก็ดูน่าเชื่อถือตอนนั้นผมไม่รู้เลยว่านี่คือวิธีการหลอกลวงแบบแชร์ลูกโซ่แบบดั้งเดิมมันคือกลโกงที่เริ่มต้นด้วยเงินจำนวนน้อยเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือแล้วค่อยหลอกเอาเงินก้อนโต คุณแม่คะตอนนี้ลองลงทุนเพิ่มอีกหน่อยไหมคะถ้าประมาณ 100,000 บาทก็จะได้ 10,000 บาททุกเดือนเลยค่ะจิราพรเริ่มเสนออย่างจริงจัง 100,000 บาทเนี่ยนะมันเยอะไปไหมผมกังวลแต่คุณสมหญิงกลับพูดว่าที่รักคุณเห็นแล้วไม่ใช่เหรอคะว่า10,000 บาทได้คืนมา 1,000 บาท ถ้า 100,000 บาทก็ได้คืนมา 10,000 บาททุกเดือนเลยนะมากกว่าเงินบำนาญของเราอีกแต่เราก็ต้องคิดให้รอบคอบก่อนนะ คุณพ่อคะโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะคะตอนนี้มีคนมาลงทุนเยอะมากแล้วอาจจะปิดรับเร็วๆนี้แล้วค่ะจิราพรเร่งเร้าผมมารู้ทีหลังว่านี่ก็เป็นกลโกงแบบดั้งเดิมอีกเช่นกันที่จะเร่งรัดให้ตัดสินใจโดยไม่ให้มีเวลาคิดอย่างถี่ถ้วน คุณสมหญิงแต่ 100,000 บาทมันเยอะมากนะที่รักเราแค่เอาเงินไปฝากธนาคารก็ได้ดอกเบี้ยนิดเดียวเองค่ะถ้าลงทุนแบบนี้เราก็มีเงินใช้จ่ายทุกเดือนเลยนะดีแค่ไหนสุดท้ายผมก็ถูกคุณสมหญิงหว่านล้อมให้ลงทุนไป 100,000 บาทและ1 เดือนต่อมาผมก็ได้เงินคืน 10,000 บาทจริงๆเดือนที่2ก็ได้คืนมา 10,000 บาทเช่นกันที่รักมหัศจรรย์จริงๆเลยนะคะได้เงินง่ายๆแบบนี้เลยคุณสมหญิงหลงไหลไปกับมันโดยสิ้นเชิงผมก็เลิกสงสัยแล้ว ในเดือนที่3จิราพรก็มาอีกครั้ง คุณแม่คะมีข่าวดีมากๆเลยค่ะบริษัทมีโอกาสลงทุนพิเศษให้ค่ะเลือกเฉพาะนักลงทุนที่เคยลงทุนไปแล้วเท่านั้นนะคะ ลงทุนพิเศษอะไร ถ้าลงทุนตั้งแต่ 500,000 บาทขึ้นไปจะได้รับผลตอบแทน 15% ทุกเดือนเลยค่ะนั่นหมายความว่าถ้าลงทุน 500,000 บาทก็จะได้คืนเดือนละ 75,000 บาทเลยค่ะ 75,000 บาทต่อเดือนเนี่ยนะ ถ้าเป็นจริงเราก็ไม่ต้องทำงานตลอดชีวิตแล้ว จิราพรแต่ 500,000 บาทมันเยอะเกินไปสำหรับเรานะ ผมพูดจิราพรตอบว่า คุณพ่อคะโอกาสมีแค่ตอนนี้เท่านั้นนะคะการลงทุนพิเศษแบบนี้เขาเลือกเฉพาะคนจริงๆค่ะ คุณสมหญิงจับแขนผมแล้วพูดว่าที่รักเราได้เงินคืนมา 20,000 บาทกว่าแล้วนะคะเราไม่ควรพลาดโอกาสนี้เลยค่ะแต่ 500,000 บาทมันเยอะเกินไปนะ คุณแม่คะถ้าอย่างนั้นลองเริ่มที่ 300,000 บาทก่อนก็ได้ค่ะก็ยังได้คืนเดือนละ 45,000 บาทนะคะ จิราพรไม่ยอมแพ้เธอใช้คำพูดหวานหูหวานล้อมผมอยู่ตลอดเวลา ที่รัก 300,000 บาทก็พอจะทำได้ไม่ใช่เหรอคะ 45,000 บาทต่อเดือนมากกว่าค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของเราอีกนะคะ ดวงตาของคุณสมหญิงลุกวาวไปหมดเธอตื่นเต้นกับความคิดที่จะได้เงินก้อนโตขนาดนั้นจนแทบจะเสียสติ ก็ได้ลอง 300,000 บาทดูละกัน และผมก็ลงทุนไปอีก 300,000 บาทรวมเป็น 410,000 บาท แต่แปลกที่ตั้งแต่เดือนนั้นเป็นต้นมาเงินก็เริ่มไม่เข้าบัญชี จิราพรเงินปันผลเดือนนี้เมื่อไหร่จะเข้า ผมถามจิราพรก็อ้างว่า คุณพ่อคะบริษัทกำลังอัปเกรดระบบอยู่ค่ะอาจจะล่าช้าไปหน่อยเดือนหน้าจะคืนให้2 เดือนพร้อมกันเลยค่ะงั้นเดือนหน้าก็จะได้ 90,000 บาทเลยสินะ คุณสมหญิงกลับดีใจคิดว่าได้เงิน2 เดือนพร้อมกันก็เลยรู้สึกดี แต่เดือนหน้าก็ยังไม่มีเงินเข้าบัญชี จิราพรทำไมเงินยังไม่เข้าอีก คุณพ่อคะบริษัทกำลังถูกตรวจสอบอยู่ค่ะเลยหยุดดำเนินการชั่วคราวเดี๋ยวก็แก้ไขได้แล้วค่ะ นี่คือข้ออ้างอีกข้อหนึ่งตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาผมก็เริ่มรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกติ คุณสมหญิงนี่มันแปลกๆแล้วนะโทษทีรักคุณที่กังวลเกินไปแล้วจิราพรไม่มีทางโกหกเราหรอกค่ะ คุณสมหญิงก็ยังคงเชื่อลูกสะใภ้เมื่อเดือนที่3ก็ยังไม่มีเงินเข้าบัญชี ผมก็เรียกจิราพรมาถามตรงๆ จิราพรตกลงเมื่อไหร่เงินจะเข้า นี่มัน3 เดือนแล้วนะ คุณพ่อขนูติดต่อบริษัทตลอดค่ะเขาบอกว่าจะแก้ไขได้เร็วๆนี้ค่ะ งั้นบอกที่อยู่บริษัทมาสิผมจะไปดูเอง เมื่อผมพูดแบบนั้นสีหน้าของจิราพรก็แข็งกร้าวขึ้นมาทันที คุณพ่อคะไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นหรอกค่ะเดี๋ยวหนูจัดการเองทั้งหมด ไม่หรอกมันเงินของผมผมต้องไปดูเอง คุณพ่อคะถ้าทำแบบนั้นบริษัทอาจจะไม่พอใจได้นะคะนักลงทุนเขาไม่ชอบให้มาตามหาโดยตรงหรอกค่ะ จิราพรก็ยังคงอ้างไปเรื่อยๆ โดยไม่ยอมบอกที่อยู่บริษัทคืนนั้นผมคุยกับคุณสมหญิงอย่างจริงจัง คุณสมหญิงนี่มันแปลกๆแล้วนะจิราพรไม่ยอมบอกที่อยู่บริษัทแถมยังเอาแต่อ้างไปเรื่อยๆ ที่รักแต่จิราพรไม่มีทางหลอกเราหรอกค่ะเขาเป็นลูกสะใภ้เรานะ เป็นลูกสะใภ้ก็ใช่ว่าจะเชื่อได้ทั้งหมดนะเดี๋ยวนี้แม้แต่คนในครอบครัวก็ยังหลอกกันได้เลยโทษอย่าพูดแบบนั้นสิคะจิราพรเขาไม่ใช่คนแบบนั้น คุณสมหญิงก็ยังคงเชื่อลูกสะใภ้จนถึง ที่สุดเมื่อเห็นคุณสมหญิงเป็นแบบนั้นใจผมก็อึดอัดไปหมด หลายวันต่อมาผมก็แอบสะกดรอยตามจิราพรผมอยากจะยืนยันให้แน่ใจว่าบริษัทที่จิราพรพูดถึงนั้นมีอยู่จริงหรือไม่จิราพรออกจากบ้านเราแล้วไปที่ย่านการค้าในเมืองแต่เธอไม่ได้เข้าไปในสำนักงานบริษัทแต่กลับเข้าไปในร้านกาแฟในร้านกาแฟจิราพรพบกับผู้หญิงวัยกลางคนคนอื่นๆแล้วก็อธิบายอะไรบางอย่างอย่างตั้งใจคงกำลังชักชวนให้คนเหล่านั้นลงทุนเหมือนเรา ผมเห็นภาพนั้นก็มั่นใจแล้วว่านี่คือการฉ้อโกงอย่างแน่นอน เมื่อกลับถึงบ้านผมก็เล่าให้คุณสมหญิงฟัง คุณสมหญิงวันนี้จิราพรไม่ได้ไปบริษัทนะแต่ไปเจอคนอื่นที่ร้านกาแฟ พูดอะไรคะ ไม่ได้ไปทำงานบริษัทเหรอคะ ไม่หรอก เธอชัดเจนเลยว่ากำลังชักชวนให้คนอื่นลงทุน ที่รักนั่นก็คืองานของบริษัทไม่ใช่เหรอคะ คุณสมหญิงก็ยังคงพยายามเชื่อลูกสะใภ้ในตอนนั้นลูกชายชัยวัฒน์ก็กลับมาบ้าน พ่อครับมีเรื่องอะไรกันครับ ชัยวัฒน์เรื่องธุรกิจที่จิราพรทำอยู่มันดูแปลกๆนะ พ่อพูดอะไรครับ เงินไม่เข้าบัญชีมา3 เดือนแล้ว แถมยังไม่ยอมบอกที่อยู่บริษัทด้วย ชัยวัฒน์ถามจิราพร จิราพรพ่อพูดถูกไหม เงินไม่เข้าบัญชีเหรอ พี่คะบริษัทกำลังตรวจสอบระบบอยู่ค่ะเดี๋ยวก็จะเข้าแล้วค่ะถ้าอย่างนั้นก็ไม่เป็นไร ชัยวัฒน์ก็ปล่อยผ่านไปง่ายๆเขาเชื่อคำพูดของภรรยาของตัวเอง ชัยวัฒน์นี่มันอาจจะเป็นแชร์ลูกโซ่ก็ได้นะ ผมพูดอย่างกังวลชัยวัฒน์กลับโมโห พ่อครับอย่าพูดแบบนั้นสิครับจิราพรเป็นคนที่จะหลอกลวงได้เหรอครับ แต่เราก็ต้องตรวจสอบให้แน่ใจสิพ่อเอาแต่สงสัยลองรออีกหน่อยสิครับ ลูกชายยังเข้าข้างลูกสะใภ้ผมรู้สึกกับแค้นใจจริงๆคืนนั้นผมนอนไม่หลับเลย 410,000 บาทนั่นคือทรัพย์สินส่วนใหญ่ของเราผมกังวลว่าถ้าเงินก้อนนี้หายไปอนาคตวัยเกษียณของเราจะเป็นอย่างไร เช้าวันรุ่งขึ้นคุณสมหญิงก็พูดอีกว่าที่รักเมื่อวานจิราพรโทรมาบอกว่าถ้าลงทุนเพิ่มอีกหน่อยก็อาจจะแก้ไขปัญหาได้เร็วขึ้นค่ะอะไรนะให้จ่ายเงินเพิ่มอีกเหรอบริษัทกำลังมีปัญหาเรื่องการเงินค่ะเลยกำลังหาผู้ร่วมลงทุนเพิ่มแล้วก็จะให้สิทธิพิเศษกับนักลงทุนเก่าก่อนค่ะผมรู้สึกไร้สาระจริงๆไม่ให้เงินคืนแล้วยังจะให้จ่ายเงินเพิ่มอีกเหรอ คุณสมหญิงมีสติหน่อยนี่มันการฉ้อโกงชัดๆที่รักอย่าพูดแบบนั้นสิคะจิราพรไม่มีทางทำแบบนั้นหรอกค่ะไม่หรอกนี่มันกลโกงแบบดั้งเดิมเลยนะไม่ให้เงินคืนแล้วยังจะให้จ่ายเงินเพิ่มอีกผมโมโหคุณสมหญิงก็เริ่มร้องไห้ที่รักถ้าอย่างนั้นเงินของเราจะทำยังไงคะ 410,000 บาทเลยนะผมก็กังวลเรื่องนั้นเหมือนกันแต่ผมไม่สามารถถูกหลอกได้อีกต่อไปแล้วอย่างแรกเลยผมต้องบอกจิราพรให้ชัดเจนว่าเราไม่สามารถจ่ายเงินเพิ่มได้อีกแล้ว บ่ายวันนั้นจิราพรก็มาอีกครั้งคราวนี้เธอมีสีหน้าเร่งรีบคุณแม่คะนี่เป็นโอกาสที่ดีจริงๆนะคะถ้าตอนนี้ลงทุนเพิ่มอีกแค่ 100,000 บาทก็จะได้เงินลงทุนเก่าคืนทั้งหมดเลยค่ะจิราพรพอเถอะผมไม่สามารถถูกหลอกได้อีกต่อไปแล้วเมื่อผมพูดอย่างเด็ดขาดจิราพรก็ตกใจคุณพ่อคะพูดอะไรคะหลอกลวงอะไรกัน เธอได้รับเงินจากเราไป 410,000 บาทใช่ไหมแต่3 เดือนแล้วยังไม่ได้คืนมาสักบาทเลยคุณพ่อขนูอธิบายไปแล้วนี่คะว่าบริษัทมีปัญหางั้นบอกที่อยู่บริษัทมาสิผมจะไปตรวจสอบเองคุณพ่อคะทำแบบนั้นไม่ได้นะคะบริษัทเขาไม่ชอบหรอกค่ะพ่อเถอะพรุ่งนี้เอาเงินของเราคืนมาทั้งหมดผมโมโหใบหน้าของจิราพรเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงคุณพ่อคะจะทำได้ยังไงในวันเดียวคะเงินลงทุนครั้งเดียวก็ถอนไม่ได้เลยนะคะงั้นจะถอนได้เมื่อไหร่ต้องรออย่างน้อย1 ปีเลยค่ะ1 ปีเนี่ยนะ ในที่สุดผมก็มั่นใจแล้วว่านี่คือการฉ้อโกงจริงๆจิราพรเธอคิดว่าเราเป็นคนโง่ใช่ไหมคุณพ่อขนูเคยพูดแบบนั้นเมื่อไหร่คะงั้นเงินที่เธอลงทุนไปเท่าไหร่เธอก็บอกว่าลงทุนไปด้วยกันไม่ใช่เหรอ จิราพรตอบไม่ได้ชัดเจนว่าเธอไม่ได้ลงทุนแม้แต่บาทเดียวตอบไม่ได้สินะเธอไม่ได้ใส่เงินแม้แต่บาทเดียวแต่ทำให้เราเป็นคนโง่คุณพ่อขนูเป็นพนักงานบริษัทเลยลงทุนไม่ได้ค่ะโกหกอีกแล้วในตอนแรกเธอบอกว่าเธอเองก็ลงทุนด้วย พ่อเถอะออกไปจากบ้านผมเดี๋ยวนี้แล้วก็ไปหาวิธีเอาเงินของเราคืนมาหลังจากจิราพรออกไปคุณสมหญิงก็ร้องไห้แล้วพูดว่าที่รักเงินของเราหายไปหมดแล้วใช่ไหมดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะผมจะไปแจ้งตำรวจตำรวจเหรอคะแล้วเรื่องนี้ก็จะถูกเปิดเผยหมดไม่ใช่เหรอคะแน่นอนว่าต้องถูกเปิดเผยสิเราไม่ใช่คนเดียวที่ถูกหลอกแน่ๆวันรุ่งขึ้นผมไปที่สถานีตำรวจแต่สิ่งที่ตำรวจพูดนั้นน่าตกใจยิ่งกว่าคุณลุงครับการฉ้อโกงแบบแชร์ลูกโซ่แบบนี้มีเยอะมากเลยครับช่วงนี้โดยเฉพาะการใช้ประโยชน์จากคนในครอบครัวหรือคนรู้จักยิ่งมีมากขึ้นครับและจะหาเงินคืนได้ไหมครับพูดตามตรงคือยากครับมีความเป็นไปได้สูงที่เงินจะถูกโอนย้ายไปแล้วเมื่อได้ยินคำพูดของตำรวจผมก็กลับบ้านลูกชายชัยวัฒน์มารออยู่แล้ว พ่อครับผมได้ยินจากจิราพรแล้วว่าพ่อแจ้งตำรวจเหรอครับ ใช่แจ้งแล้วสิถูกหลอกไป 410,000 บาทจะให้นั่งเฉยๆได้ยังไง พ่อครับถ้าแจ้งแบบนี้ครอบครัวเราจะเสียหน้าหมดนะครับจิราพรก็ไม่ได้ทำผิดอะไรทำไมพ่อถึงทำแบบนี้ เมื่อได้ยินคำพูดของชัยวัฒน์ผมก็โกรธมากไม่ได้ทำผิดอะไรเหรอภรรยาของแกหลอกเอาเงินเราไป 410,000 บาทนะพ่อครับนั่นมันก็แค่การลงทุนที่ล้มเหลวไม่ใช่เหรอครับจิราพรไม่ได้ตั้งใจหลอกลวงหรอกครับไอ้ลูกเลวแกมีสติหน่อยสิคิดดูสิว่าภรรยาแกพูดอะไรไปบ้างพ่อครับแจ้งไปก็ไม่ได้เงินคืนหรอกครับแถมยังทำให้ครอบครัวเราเสียหน้าเปล่าๆปล่อยไปเถอะครับ ลูกชายเข้าข้างลูกสะใภ้มากกว่าพ่อแม่ผมรู้สึกคับแค้นใจจริงๆชัยวัฒน์แกเป็นลูกชายผมจริงๆเหรอพ่อแม่ถูกหลอกแล้วยังจะให้ปล่อยไปเฉยๆเหรอพ่อครับคิดตามความเป็นจริงสิครับแจ้งไปแล้วจะเปลี่ยนอะไรได้บ้าง คืนนั้นผมโทรหาคุณเจริญเพื่อนเก่าแก่ของผมเจริญช่วยฉันหน่อยเถอะเกิดเรื่องใหญ่แล้วคุณเจริญเป็นอดีตตำรวจเลยเคยเห็นคดีฉ้อโกงแบบนี้มาเยอะแล้วสมชายพรุ่งนี้เจอกันก่อนนะเดี๋ยวฉันจะฟังเรื่องละเอียดละเอียดแล้วหาวิธีช่วย วันรุ่งขึ้นผมเจอคุณเจริญผมอธิบายเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ฟังอย่างละเอียดคุณเจริญพยักหน้าสมชายนี่มันแชร์ลูกโซ่แบบดั้งเดิมเลยนะเริ่มต้นด้วยเงินน้อยๆเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือแล้วค่อยหลอกเอาเงินก้อนโตและจะหาเงินคืนได้ไหมไม่ง่ายหรอกแต่ถ้าเก็บหลักฐานได้ดีพอ ก็สามารถจับพวกมันได้คุณเจริญให้คำแนะนำผมสมชายลูกสะใภ้นายคงหลอกคนอื่นอีกหลายคนแน่ๆเราต้องจับได้คาหนังคาเขาทำยังไงฉันจะให้เครื่องบันทึกเสียงแกไปบันทึกเสียงทุกครั้งที่คุยกับลูกสะใภ้แล้วก็สะกดรอยตามดูว่าเธอไปเจอใครที่ไหนบ้อ หางคุณเจริญให้เครื่องบันทึกเสียงขนาดเล็กและกล้องที่มีเลนส์ซูมมาให้ผมใช้สิ่งนี้เก็บหลักฐานนะต้องมีหลักฐานที่ชัดเจนตำรวจถึงจะดำเนินการได้ เมื่อกลับถึงบ้านผมก็เล่าให้คุณสมหญิงฟังคุณสมหญิงเราต้องเก็บหลักฐานเองแล้วนะที่รักพูดอะไรคะจิราพระคงหลอกคนอื่นอีกหลายคนแน่ๆถ้าเราจับหลักฐานได้เราก็อาจจะเอาเงินคืนมาได้แต่เราจะเก็บหลักฐานได้ยังไงคะถ้าจิราพรมาครั้งหน้าเราจะบันทึกเสียงบทสนทนาของเรา หลายวันต่อมาจิราพรก็มาอีกครั้งคราวนี้เธอมาด้วยสีหน้าที่ไร้ยางอายยิ่งกว่าเดิมคุณพ่อคะคุณแม่คะมีข่าวดีมากๆเลยค่ะข่าวดีอะไรบริษัทได้จัดโปรแกรมพิเศษเพื่อชดเชยให้นะคะสำหรับคนที่ขาดทุนไปแล้วจะได้รับการชดเชย2เท่าเลยค่ะผมแอบเปิดเครื่องบันทึกเสียงแล้วพูดว่าชดเชย2เท่าเนี่ยนะได้ยังไง ถ้าลงทุนเพิ่มอีกแค่ 50,000 บาทก็จะได้คืนมาเป็น2เท่าของเงินลงทุนเก่า 410,000 บาทนั่นคือ 820,000 บาทเลยค่ะ จิราพรเธอคิดว่าเราเป็นไอ้โง่ใช่ไหมคุณพ่อคะทำไมถึงพูดแบบนั้นคะนี่เป็นโอกาสที่ดีจริงๆนะคะโอกาสที่ดีเธอรู้ไหมว่าเธอเอาเงินจากเราไปเท่าไหร่แล้วคุณพ่อคะหนูแค่เป็นคนกลางช่วยอำนวยความสะดวกเท่านั้นเองค่ะผมยังคงถามนำงั้นเธอได้รับค่าคอมมิชชั่นจากเรื่องนี้เท่าไหร่คุณพ่อคะเรื่องนั้นไม่สำคัญหรอกค่ะสำคัญสิ ผมอยากรู้ว่าพวกเธออิ่มหมีพีมันไปเท่าไหร่จากเงินของผมจิราพรลังเลอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่าประมาณ 20% ของเงินลงทุนค่ะ 20% เนี่ยนะนั่นหมายความว่าเธอเอาเงินไป 82,000 บาทจาก เงิน 410,000 บาทของเรา เอาเงินไป 82,000 บาทแล้วไม่ให้คืนเราแม้แต่บาทเดียวเนี่ยนะคุณพ่อคะนั่นเป็นกฎของบริษัทค่ะกฎของบริษัทงั้นบริษัทอยู่ที่ไหนคุณพ่อคะหนูบอกไม่ได้ค่ะ คืนนั้นผมแอบสะกดรอยตามจิราพรน่าแปลกใจที่จิราพรเข้าไปในโรงแรมม่านรูดในเมืองแล้วก็พบกับผู้ชายวัย30 กว่าๆผมถ่ายรูปจากระยะไกลด้วยเลนส์ซูมทั้งภาพที่ทั้งสองคนเข้าไปในห้องพักโรงแรมม่านรูดและภาพที่ออกมาหลังจากนั้นหลายชั่วโมง วันรุ่งขึ้นเมื่อจิราพรมาบ้านเราอีกครั้งผมก็แสดงรูปเหล่านั้นให้เธอดูจิราพรนี่มันอะไร ใบหน้าของจิราพรซีดเผือดคุณพ่อคะนี่มันอะไรคะไปพบผู้ชาย2 ต่อ 2ด้วยเรื่องงานเหรอแถมยังเป็นที่โรงแรมม่านรูดอีกคุณพ่อคะนั่นมันเข้าใจผิดค่ะเข้าใจผิดเหรองั้นผู้ชายคนนี้คือใครขณะที่จิราพรกำลังตอบไม่ได้ผมก็เปิดเครื่องบันทึกเสียงอีกครั้งจิราพรบอกมาตรงๆนะพวกเธอฉ้อโกงใช่ไหมคุณพ่อคะพูดอะไรคะผู้ชายคนนี้เป็นหัวหน้าแก๊งของพวกเธอเหรอหรือเป็นคนที่แกจะหนีไปด้วยกัน จิราพรตกใจแล้วพูดว่าคุณพ่อคะหนูเข้าใจผิดค่ะเขาเป็นพนักงานบริษัทค่ะพนักงานบริษัทแล้วทำไมต้องไปเจอกันที่โรงแรมม่านรูดในตอนนั้นจิราพรก็โกรธขึ้นมาอย่างกระทันหันคุณพ่อคะทำไมถึงสะกดรอยตามหนูคะมันปกติเหรอคะมันแปลกตรงไหนที่ผมจะสะกดรอยตามคนที่เอาเงิน 400,000 บาทของผมไป คุณพ่อคะหนูบอกไปแล้วนี่คะว่าเป็นคนกลางช่วยอำนวยความสะดวกเท่านั้นเองค่ะช่วยอำนวยความสะดวกได้ค่าคอมมิชชั่น 82,000 บาทแล้วยังจะเรียกว่าช่วยอำนวยความสะดวกอีกเหรอ จิราพรพูดติดๆขัดๆนั่นมันเป็นสิ่งที่บริษัทกำหนดค่ะในวินาทีนั้นผมก็ถามคำถามที่สำคัญที่สุดจิราพรบอกมาตรงๆนะแกกับผู้ชายที่ไปโรงแรมด้วยกันจะหนีไปต่างประเทศเมื่อไหร่ จิราพรตกใจแล้วพูดว่าใครบอกว่าจะหนีไปต่างประเทศคะงั้นทำไมถึงไปเจอผู้ชายคนนั้นที่โรงแรมม่านรูดไม่ใช่กำลังวางแผนหนีไปเหรอจิราพรตกใจมากจนทำผิดพลาดไปคุณพ่อคะนั่นเป็นเพราะเราไม่มีเหตุผลที่จะอยู่ที่เมืองไทยอีกต่อไปแล้ว นั่นแหละนั่นคือหลักฐานสำคัญที่ผมต้องการมาตลอดจิราพรเมื่อกี้แกพูดว่าอะไรนะไม่มีเหตุผลที่จะอยู่ที่เมืองไทยอีกต่อไปแล้วเหรอ จิราพรตกใจเมื่อรู้ตัวว่าทำผิดพลาดไปคุณพ่อคะไม่ใช่นะคะไม่ใช่บ้าอะไรพวกแกวางแผนจะเอาเงินของเราไปทั้งหมดแล้วหนีไปต่างประเทศใช่ไหมผมยังคงถามต่อไปพลางตรวจสอบว่าเครื่องบันทึกเสียงยังทำงานได้ดีอยู่หรือไม่ผู้ชายคนนั้นเป็นใครเป็นคนที่แกจะหนีไปด้วยใช่ไหมคุณพ่อคะหนูเข้าใจผิดค่ะเข้าใจผิดเหรองั้นผู้ชายคนนั้นชื่ออะไรเบอร์โทรศัพท์อะไร ขณะที่จิราพรกำลังตอบไม่ได้ผมก็ถามให้เจาะจงมากขึ้นจิราพรพวกแกหลอกคนแก่ๆแบบเราไปกี่คนแล้วคุณพ่อขนูไม่ได้ทำแบบนั้นนะกี่คนแล้วไม่ใช่แค่เราที่เป็นคนโง่ใช่ไหมจิราพรก็โกรธและเผยท่าแท้ออกมาโอเคใช่ค่ะหนูไม่ได้หลอกคุณพ่อคนเดียวหรอกค่ะยังไงคนแก่มันก็ใช้เงินได้ไม่เท่าไหร่หรอกค่ะ ในวินาทีนั้นผมก็รู้สึกขนลุกซู่ผมรู้แล้วว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนแบบไหนอะไรนะคนแก่มันก็ใช้เงินได้ไม่เท่าไหร่หรอกเหรอใช่ค่ะได้เงินก้อนนั้นพวกหนูสามารถนำไปใช้ได้อย่างมีความหมายมากกว่าค่ะมีความหมายเหรอการนอกใจที่โรงแรมม่านรูดเนี่ยนะมีความหมายจิราพรโกรธจัดแล้วตะโกนขึ้นมาคุณพ่อพอเถอะแค่ยังไงซะมันก็จบแล้วพวกเราได้เงินของคนแก่โง่ๆไปหมดแล้วตอนนี้ไม่มีเหตุผลที่จะอยู่ที่เมืองไทยอีกต่อไปแล้ว เมื่อกี้แกพูดว่าอะไรนะจิราพรตระหนักว่าตัวเองพูดมากเกินไปแล้วแต่ก็สายเกินไปไม่ใช่นะคะหนูโกรธก็เลยพูดผิดไปค่ะพูดผิดไปงั้นเหรอไม่ใช่ความจริงใช่ไหมเธอบอกว่าเราเป็นคนแก่โง่ๆในตอนนั้นพอดีชัยวัฒน์ก็กลับมาบ้านพ่อครับมีเรื่องอะไรกันครับชัยวัฒน์มาได้เวลาพอดีเลยฟังดูสิว่าภรรยาแกพูดอะไรผมหยิบเครื่องบันทึกเสียงออกมาแล้วเปิดบทสนทนาเมื่อครู่ให้ฟังพวกเราได้เงินของคนแก่โง่ๆไปหมดแล้วตอนนี้ไม่มีเหตุผลที่จะอยู่ที่เมืองไทยอีกต่อไปแล้ว เมื่อได้ยินเสียงของจิราพรชัดเจนใบหน้าของชัยวัฒน์ก็ซีดเผือดจิราพรนี่มันอะไรพี่คะนั่นหนูโกรธนะคะโกรธแล้วเรียกพ่อแม่ของเราว่าคนแก่โง่ๆเหรอชัยวัฒน์เองก็คงจะตกใจผมยังคงเปิดเครื่องบันทึกเสียงต่อไปทั้งเรื่องที่จิราพรได้รับค่าคอมมิชชั่น 82,000 บาทเรื่องที่หลอกคนแก่คนอื่นๆอีกหลายคนทุกอย่างอยู่ในนั้นหมด ชัยวัฒน์ตอนนี้แกเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าภรรยาแกเป็นคนแบบไหนชัยวัฒน์มองจิราพรแล้วพูดว่าจิราพรนี่เรื่องจริงเหรอเธอหลอกเงินพ่อแม่ของเราเหรอพี่คะไม่ใช่นะงั้นอะไรล่ะเรื่องที่ได้รับค่าคอมมิชชั่น 82,000 บาทก็โกหกเหรอ จิราพรโมเฮือรู้ว่าไม่สามารถแก้ตัวอะไรได้อีกแล้วโอเคใช่ค่ะ แต่มันช่วยไม่ได้จริงๆค่ะหนูต้องใช้ชีวิตเหมือนกันนะต้องใช้ชีวิตแล้วขโมยเงินพ่อแม่ของเราเหรอไม่ได้ขโมยแค่เป็นการลงทุนลงทุนไม่ได้เงินคืนแล้วจะลงทุนอะไรชัยวัฒน์ก็คงจะตระหนักถึงความร้ายแรงของ สถานการณ์ในตอนนี้ ผมถามจิราพรเป็นครั้งสุดท้ายจิราพรเธอวางแผนจะหนีไปกับผู้ชายคนนั้นเมื่อไหร่ไม่ได้หนีค่ะเมื่อไหร่สัปดาห์หน้าหนูจองตั๋วเครื่องบินไว้แล้ว คุณสมหญิงได้ยินคำพูดนั้นก็ทรุดตัวลงร้องไห้เราเชื่อใจขนาดนั้นทำไมถึงทำแบบนี้ได้จิราพรเห็นคุณสมหญิงร้องไห้ก็ไม่แสดงท่าทีสำนึกผิดเลยคุณแม่คะยังไงซะเงินก้อนนั้นคุณแม่ก็ใช้ได้ไม่นานหรอกข้าจะเสียดายอะไรกันนักหนา เมื่อได้ยินคำพูดนั้นชัยวัฒน์ก็ตบหน้าจิราพรเธอเป็นบ้าไปแล้วเหรอทำไมถึงพูดกับแม่เราแบบนั้นได้พี่ตบหนูทำไมพี่อยากตายใช่ไหมรีบขอโทษพ่อแม่เราเดี๋ยวนี้ไม่คะหนูไม่ผิดอะไรผมทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้วจึงพูดว่าพอเถอะออกไปจากบ้านผมเดี๋ยวนี้แล้วพรุ่งนี้เจอกันที่สถานีตำรวจคุณพ่อคะสถานีตำรวจทำไมคะผมจะเอาเครื่องบันทึกเสียงกับรูปถ่ายพวกนี้ไปแจ้งตำรวจใบหน้าของจิราพรซีดเผือดคุณพ่อคะทำแบบนั้นไม่ได้นะคะหนูเองก็เป็นเหยื่อเหมือนกันเหยื่อเหรอได้รับ 82,000 บาทแล้วยังจะเป็นเหยื่ออีกเหรอคุณพ่อคะได้โปรดให้อภัยหนูสักครั้งเถอะค่ะหนูจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วสายเกินไปแล้วคนอย่างเธอต้องทำอีกแน่ๆ สุดท้ายจิราพรก็ร้องไห้แล้วออกจากบ้านไปชัยวัฒน์คุกเข่าต่อหน้าพวกเราแล้วขอโทษพ่อครับแม่ครับผมขอโทษจริงๆครับผมดูจิราพรผิดไปครับชัยวัฒน์ผมก็ผิดหวังในตัวแกเหมือนกันนะ แกเห็นภรรยาสำคัญกว่าพ่อแม่เหรอพ่อครับผมผิดไปแล้วจริงๆครับต่อไปนี้จะไม่เกิดเรื่องแบบนี้อีกแล้วครับ วันรุ่งขึ้นผมไปที่สถานีตำรวจพร้อมกับคุณเจริญผมยื่นเครื่องบันทึกเสียงรูปถ่ายและหลักฐานทั้งหมด1สัปดาห์ต่อมาก็มีโทรศัพท์มาแจ้งว่าจิราพรถูกจับได้ที่สนามบินเธอถูกจับได้ขณะพยายามจะหนีไปต่างประเทศพร้อมกับผู้ชายคนนั้น ผ่านไป3เดือนจิราพรถูกฟ้องในข้อหาฉ้อโกงแชร์ลูกโซ่และมีเหยื่ออีกหลายรายปรากฏตัวขึ้นมาอีกด้วยยอดความเสียหายทั้งหมดเกิน15ล้านบาทที่รักเงินของเราจะได้รับคืนมาเท่าไหร่คะคุณสมหญิงถามด้วยความกังวลคุณเจริญบอกว่าน่าจะหาคืนได้ประมาณ1ใน4โชคดีแค่ไหนแล้วครับเกือบจะไม่ได้คืนมาสักบาทเลยผลการสอบสวนของตำรวจพบว่าเงินส่วนหนึ่งที่จิราพรยักยอกไปถูกยึดและสามารถนำมาแบ่งให้กับเหยื่อได้เราได้รับเงินคืนประมาณ 100,000 บาท หลังจากนั้นชัยวัฒน์ก็มาเยี่ยมทุกสัปดาห์พ่อครับแม่ครับผมขอโทษจริงๆครับผมไม่มีสติเลยชัยวัฒน์พอเถอะผมเข้าใจแล้วก็พอแล้วพ่อครับต่อไปนี้ผมจะช่วยค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันให้เองครับไม่หรอกเราจะจัดการเอง ผมได้เรียนรู้จากเรื่องนี้ว่าไม่ใช่แค่ลูกก็เชื่อได้ทั้งหมดและเราต้องดูแลวัยเกษียณของเราเองผมพูดกับคุณเจริญขณะทำสวนในบ้านเจริญขอบคุณนะถ้าไม่มีนายช่วยฉันจะทำยังไงก็ไม่รู้สมชายเพื่อนกันไม่เป็นไรหรอกแต่นายทำได้ดีมากจริงๆที่ไม่ยอมแพ้และต่อสู้จนถึงที่สุดไม่หรอก ตอนแรกผมก็โกรธมากจนคิดแต่เรื่องแก้แค้นเท่านั้นแต่ตอนนี้ผมรู้สึกสบายใจแล้วใช่แล้วคนชั่วจะต้องได้รับผลกรรมแน่นอนคุณสมหญิงก็ดูสดใสขึ้นมากแล้วที่รักตอนนี้เรามาใช้เงินที่เหลืออย่างประหยัดแล้วใช้ชีวิตให้มีความสุขกันนะใช่แล ว่าอย่าโลภเลยเรามาใช้ชีวิตให้มีความสุขกันเองดีกว่าแต่ที่รักครั้งนี้ฉันได้บทเรียนจริงๆค่ะว่าโลกนี้ไม่มีงานง่ายๆที่จะได้เงินง่ายๆหรอกค่ะใช่ผมก็รู้สึกถึงคุณค่าของเงินที่หามาด้วยการทำงานทั้งชีวิตอีกครั้ง เรากลับไปใช้ชีวิตประจำวันแบบเดิมๆตื่นเช้ามาก็ทำสวนตอนบ่ายก็เล่นหมากรุกกับคุณเจริญตอนเย็นก็ดูทีวีกับคุณสมหญิงที่รักผมคิดว่าชีวิตแบบนี้ดีที่สุดแล้วครับใช่แล้วค่ะแม้จะไม่มีอะไรมากมายแต่ถ้าสุขภาพแข็งแรงและสงบสุขนั่นแหละคือสิ่งที่ดีที่สุด บางครั้งเมื่อดูข่าวเรื่องการฉ้อโกงแชร์ลูกโซ่บนทีวีคุณสมหญิงก็พูดว่าที่รักต้องมีคนอื่นๆที่เจอเรื่องเดียวกับเราอีกแน่ๆน่าสงสารจังเลยนะคะนั่นแหละที่เราต้องเล่าเรื่องแบบนี้ให้คนอื่นฟังเยอะๆเพื่อไม่ให้คนอื่นถูกหลอก คุณผู้ชมครับในโลกนี้มีคนไม่ดีจำนวนมากที่จ้องจะหลอกลวงผู้สูงอายุอย่างเราไม่ใช่แค่คนในครอบครัวลูกสะใภ้ก็ใช่ว่าจะเชื่อได้ทั้งหมดโปรดระวังเป็นพิเศษหากได้ยินคำพูดเหล่านี้ลงทุนแล้วได้ผลตอบแทนสูงดีกว่าดอกเบี้ยธนาคารเยอะเลยอย่าพลาดโอกาสนี้เด็ดขาดอย่าตกเป็นเหยื่อของคำพูดหวานหูเหล่านี้เด็ดขาด และหากคุณตกเป็นเหยื่อไปแล้วก็อย่าเพิ่งยอมแพ้นะครับถ้าคุณต่อสู้จนถึงที่สุดเหมือนผมก็จะมีทางออกเสมอ เก็บหลักฐานแจ้งความกับตำรวจและขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างที่สำคัญที่สุดคือเราต้องดูแลวัยเกษียณของเราเองอย่าพึ่งพาลูกหลานแต่จงช่วยเหลือซึ่งกันและกันใช้ชีวิตอย่างประหยัดดูแลสุขภาพและใช้ชีวิตในวัยเกษียณอย่างสงบสุขอย่าปล่อยให้เงินที่หามาด้วยความยากลำบากทั้งชีวิตต้องสูญเปล่าความโลภนำมาซึ่งหายนะและความซื่อสัตย์นำมาซึ่งความสุขขอให้คุณผู้ชมทุกคนสามารถรักษาชีวิตประจำวันที่เรียบง่ายแต่มีความสุขเหมือนพวกเรานะครับขอบคุณที่รับชมครับ